ถึงรางตรงแล้วถึงรางตรงแล้วไปเลย นี่ค่ะ มาแล้วนะมาพร้อมๆกันเลยนะคะพี่นิวก็จี้ท้ายมาเลยอ้าวตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในปากของคุณแม่ขายาว
Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปนี้กันนะ มันชื่อว่าแมป Cart Ride Into Mommy Long Legs นะ แน่นอนนะคะ คือแบบว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักคุณแม่ขายาวแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวแปลเป็นไทยให้นะชื่อแมปตอนนี้แปลเป็นไทยแล้วนะทุกคน มันชื่อว่าขี่เกวียนเข้าไปในขายาวของแม่นะ <laughs> นี่คือแปลไทยนี่คือฮามากเลยนะ เหมือนกับว่าแบบนี้เนี่ยเป็นอารมณ์แบบว่าเราต้องนั่งรถรางนะคะ เข้าไปในตัวของคุณแม่ขายาวนั่นเอง อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปเล่นกันเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในแมปแล้วนะคะ นี่เป็นการนั่งรถรางเพื่อไต่ขึ้นไปหาคุณแม่ขายาวนั่นเองนี่ เห็นคุณแม่ขายาวไหมทุกคน อยู่ด้านบนนั้นอ้าวมาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถนั่งรถรางขึ้นไปหาคุณแม่ขายาวได้หรือไม่ ตรงนี้มีรถไฟของเล่นด้วยอะทุกคนดูสินี่เป็นไงวิน่ารักจังเลยอยากอยากเอากลับบ้านจัง ก็จะมีรถรางนะคะ รถรางสีแดงนะคะ รถรางสีสีเหลือง แล้วก็รถรางสีฟ้านะคะ เอาสีอะไรดีอะอยากได้สีฟ้านะเพราะว่าพี่นิวชอบสีฟ้า เราก็ไปสีฟ้ากันเลยดีกว่านะ โอเค ไม่ต้องแย่งกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเนี่ยแป๊บนึงนะคือจะมาด้วยกันทำไมสองสามคน แค่สองคนมันก็ไม่ไปแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวนายนายลงไปก่อนได้ไหมอ่ะเออนะคือตอนนี้รถรางเราจะไม่ไปแล้วนะเฮ้ยมันหนักเกินเนี่ยมันหนักเกินเอ้าคันสีเหลืองมาชนท้ายแล้วโอเคไปได้อยู่คนนั้นตกลงไปเลยนะคะอ่ะไปกันเลยทุกคนหูรถรางไปไวมาก แต่ว่ารถรางชนกันแล้วคันสีแดงคันสีแดงจะว่ายังไงคันสีแดงตกรางไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้นะคะอ้าวคนนี้นะคะรถรางคันสีแดงหายไปแล้วอ่ะจะบอกว่ารถรางของพี่นิวนะคะ ก็ตกรางเหมือนกันนะคะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ยเออทุกคนเราต้องไปเอารถรางใหม่หรือเปล่า เพราะดูแล้วยังไงซะรถรางเราอ่ะ ก็ตกรางไปแล้วนะคะอ่ะจะให้เราเดินขึ้นไปมันก็แบบว่าก็ไกลอยู่นะทุกคนไกลไกลนะคะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปเอารถรางใหม่ดีกว่า เดี๋ยวครั้งนี้ขอเอาเป็นเอ่อเป็นคันสีเหลืองแล้วกันนะคะอ่ะเอาเป็นคันสีเหลืองเนาะทำไมชอบมีคนมานั่งกับเราจังเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าครั้งนี้รถรางเราจะตกหรือไม่แต่ข้างหน้าเรานั้น ข้างหน้าเรานั้นนะทุกคนคือรถรางมันติดกันน่ะเออขบวนมันติดกันขนาดนี้จะไปยังไงเลยเนี่ยแล้วทำไมคันสีฟ้าไม่ไปอู้จะบอกว่าเป็นฝาแฝดกันด้วยนะคะเนี่ยเออทำไมเธอสองคนถึงไม่ไปอ่ะแล้วดูหน้าตานะหน้าตาเหมือนกันด้วย ใส่ชุดเหมือนกันอีกทรงผมก็เหมือนกันอีก ไม่ฝาแฝดยังไงไหวนะคะ แล้วทำไมเขาถึงไม่ไปทุกคนเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมคลิกให้รถรางไปนะคะ คืออะไรอ่ะดูดิติดกันเป็นสี่ขบวนแล้วนะตอนนี้จะไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว ถ้าเกิดมาค้างอยู่ตรงนี้ เราก็ไปไหนไม่ได้นะเนี่ยอ่ะสมมตินะคะ สมมติแบบว่าพี่นิวนะ แบบว่าทำการเดินไต่รางขึ้นไปนะ โดยที่ไม่ต้องใช้รถรางนะคะ มาดูกันว่าเราเนี่ยจะสามารถขึ้นไปหาคุณแม่ขายาวได้หรือไม่นะ เราแบบว่าไม่ได้ใช้รถรางเลยนะ อ่ะมาดูกันนะทุกคน เนี่ยโอ้โหเข้ามาในอุโมงค์ด้วย มีอะไรปะเนี่ยจะมีกับดักหรือเปล่า อันนี้คือแบบว่าไม่ได้นั่งรถรางมาเลยนะ เฮ้ยไปยังไง อ่าเข้ามาในนี้โอ้โหสวยงาม อันนี้อาศัยแบบว่าเดินเข้ามาเลยนะคะ เราก็เดินเลาะๆมาเรื่อยๆเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราสามารถเดินได้ มันก็เดินได้นะคะ ทุกคน มันเดินได้แบบสบายมากๆอ่ะ แต่ว่าระยะทางมันก็จะไกลนิดนึง เอ้า ทุกคนล่วงแล้วนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะดูวุ่นวายมากๆเลยนะ คือแบบว่าคนชุลมุนไปหมดเลย แล้วก็ต่างคนต่างแย่งรถรางกัน และตอนนี้นะพี่นิวก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะคะ มาเซิร์ฟเวอร์ที่คนน้อยนี่ จะเห็นว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีแค่สามคน รวมพี่นิวด้วยนะคะ รับรองว่าครั้งนี้ไม่มีใครมากวนใจอ่ะ เอาเป็นรถรางคันสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ดูซิว่าเราจะถึงหรือไม่ ไปกันเลยนะทุกคนนะเฮ้าตอนนี้นะมีแค่สามคนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะคะ รับรองว่าคนไม่เยอะแล้วก็ไม่วุ่นวายด้วย มาลุ้นกันเลยนะคะว่าพี่นิวเนี่ยจะนั่งรถรางไปถึงคุณแม่ขายาวได้หรือไม่ เราก็ลุ้นสุดๆกันเลยนะคะอ้าวไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะทุกคน มันต้องได้แหละ มันต้องได้แหละ เพราะว่าตอนนี้คนน้อยมาก มันก็จะไม่มีแบบว่าคนมากองอยู่ตรงรางนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราขึ้นมาสูงได้แล้วทุกคน โอ้ my god ความหวังที่เราจะนั่งรถรางไปหาคุณแม่ขายาว มีสูงแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าถ้าเกิดพี่นิวเนี่ยนั่งรถรางไปถึงคุณแม่ขายาวได้ เราจะได้เงินหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้คือลุ้นเงินมากเลยอะ่ะ เผื่อแบบว่าเราโชคดี คุณแม่ขายาวให้เงินกับเรานะคะ อ่ะตอนนี้ก็ทำการไต่รางไปเรื่อยๆก่อนนะ จะเห็นว่ามันสูงมากเลยนะคะ ระยะทางนี่คือยาวไกลมากอ่ะ พอคนในแมปน้อย เราก็จะโชคดีแบบนี้นะคะนี่ เพราะว่ารถรางของเราเนี่ยวิ่งดีมากๆเลยนะ จะบอกว่าในแมปนี้ทำรางได้ดีมาก แล้วก็ไม่ตกรางง่ายๆด้วยนะคะ ไปได้แบบ smooth มากๆเลย ตอนนี้ก็นั่งมาประมาณหนึ่งชาติแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยอะไรอะ่ะอุ้ยลอดอุโมงค์อะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนเป็นอุโมงค์อุ้ยมีฟันด้วยนะคะ รู้สึกว่ามันมี item อะไรให้เราด้วยนะ มีดาบด้วยนะเนี่ยอ้าวมีดาบด้วย เอาดาบมาทำอะไรเนี่ย แล้วก็มีเครื่องมือนะคะ ขุดเจาะด้วยนะ เอามาขุดเจาะอะไรเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอ มีอันนี้ด้วยไม้เบสบอลนะคะ อะไรเนี่ย เอามาเล่นเบสบอลเหรออุ้ย มีการแบบว่าตีลูกด้วยนะดู นี่ นี่ เดี๋ยวให้ดูให้ชัดนะคะ หยิบลูกขึ้นมาตี โอ้โห ยังแจ่มอ่ะ อ้าวทุกคน ตกแล้ว รถรางตกแล้ว โอ้ my god เอ้ย ตกได้ไงเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ ตกรถรางเฉยเลย ทำไมตกอ่ะ โอ้ไม่นะ มันตกอ่ะทุกคน เมื่อกี้มันตกรางอ่ะ จะถึงอยู่แล้วอ่ะ อ่ะ คันนี้เปลี่ยนเป็นคันสีแดงบ้างนะคะ ครั้งนี้มาลุ้นกันนะคะ ไม่ได้นะ นี่เราต้องมานั่งใหม่แล้วเนี่ย โอ้ my god อ่ะทุกคน เมื่อกี้ก็นั่งไปครึ่งทางแล้วนะนั่น ไม่นะ <laughs> ทำไมชีวิตคอยมันเป็นจังซี่เอาแหละทุกคนตอนนี้เราก็ต้องมานั่งใหม่นะคะก็นั่นแหละค่ะก็มาลุ้นกันนะว่าจะถึงเส้นชัยไหมเนี่ย เราจะมีบุญได้ไปถึงคุณแม่ขายาวหรือเปล่านะคะคือมันดูแบบว่าดูยากเย็นเหลือเกินเราต้องพยายามไม่ให้รถของเราตกรางนะคะเราต้องประคองให้มันดีๆซึ่งจะบอกว่าระยะทางนั้นก็อีกยาวไกลนะทุกคนกว่าเราจะถึงคุณแม่ขายาวเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะอ่ะตอนนี้เราก็นั่งไต่รางไปก่อนละกันรอดเข้าไปแล้วนะคะอ่ารอดมันแล้วตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากๆเลยนะคะก็มาลุ้นกันเลยว่าจะถึงไหมภาวนานะคะว่าถ้าเกิดเราล่วงครั้งนี้นะคะหรือว่าพี่นิวล่วงครั้งนี้อีกพี่นิวก็จะเดินขึ้นมาแล้วนะคะก็คงจะไม่นั่งรถรางขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันแบบว่าเสียเวลามากๆเลยนะเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าพี่นิวนั้นจะขึ้นไปถึงคุณแม่ขายาวหรือเปล่านะคะตอนนี้คือแบบว่าลุ้นสุดๆเลยนั่งตัวเกร็งมากเลยนะคะไม่กล้าขยับอะไรเลยเนี่ยตอนนี้ไปเลยจ้าไปเลยจ้า แล้วเราก็ผ่านประตูมือนะคะผ่านประตูมือประตูมือนะไม่ใช่ประตูเมือง <laughs> รู้สึกว่าข้างหน้าเรานั้นนะคะจะเป็นการไต่ระดับขึ้นไปแบบยึกยือมากเลยนะทุกคนอ้าวมาลุ้นกันเลยนะคะว่าจะรอดไหมเนี่ยคือจะบอกว่ารางข้างหน้าเรานั้นนะมันยึกยือมากเลยเออลุ้นสุดๆเลยนะคะแล้วเราก็ไต่ขึ้นมาแล้วนะทุกคนอ้าวโอกาสที่เราจะไปถึงคุณแม่ขายาวมีสูงแล้วนะคะตอนนี้คือแบบว่าลุ้นมากๆเลยนะทุกคนนะไต่ขึ้นมาตอนนี้ยังไม่ตกรางก็อย่าให้ตกแล้วกันค่อยๆไต่ขึ้นไปค่อยๆไต่ขึ้นไปลุ้นมากลุ้นระทึกลุ้นระทึกลุ้นสุดๆอีกไกลปะเนี่ยอีกไกลอยู่นะคะโอ้ยแต่ว่าก็ไม่ไกลมากนะทุกคนหลังจากที่ส่องข้างบนนั้นเริ่มเห็นตัวคุณแม่ขายาวชัดขึ้นมาแล้วนะคะโอกาสที่เราจะไปหาคุณแม่ขายาวนั้นเริ่มมีอย่าตกรางนะตกรางมีตบแน่ <laughs> ตบใครอะตบแมปทีเดียวนะคะแล้วก็จะกดแย่ให้ด้วยนะคะเนี่ย <laughs> โมโหนะอย่าให้ตกรางนะอย่าให้ตกรางนะและตอนนี้เราก็ผ่านเส้นทางยึกยือมาได้แล้วนะคะอ่าเริ่มมาลุ้นกันแล้วทุกคนตอนนี้คือใจพี่นิวเนี่ยเต้นตุบๆเลยนะคะกลัวตกรางมากๆเพราะว่าเราขึ้นมาได้สูงมากๆแล้วนะคะถ้าเกิดเราล่วงตอนนี้มันจะเสียดายมากๆเลยนี่เลยทุกคนเราเริ่มเห็นตัวคุณแม่ขายาวชัดขึ้นมาแล้วนะคะนี่ด้านบนนั้นนะเริ่มเห็นหน้าตาของคุณแม่ขายาวชัดขึ้นมาแล้วแล้วเราก็จะมาลุ้นกันนะว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปหาคุณแม่ขายาวได้นั้นเราจะได้เงินหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าจะได้เป็นเงินโรบัคแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนะคะเฮ้ยทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นคุณแม่ขายาวชัดขึ้นแล้วนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วลุ้นเลยและตอนนี้เราก็ผ่านนะผ่านประตูมือสีแดงแล้วนะคะผ่านไปแล้วว้าวคุณแม่ขายาวใกล้เลยใกล้มากเลยทุกคนตอนนี้เอาแหละตอนนี้ก็เลี้ยวเคี้ยวคดมาทางนี้แล้วนะคะแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไป นี่จะเห็นว่าใกล้แล้วคุณแม่ขายาว อยู่ตรงหน้าเราแค่นั้น อยู่แค่เอื้อมนะทุกคน อยู่แค่เอื้อม เอ้า ตอนนี้รู้สึกว่าพี่นิวนะคะ ไล่ตามเพื่อนทันแล้วนะ ภาวนาอย่าให้อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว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 ชนกันแล้วชนกันแล้ว ชนกันแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไต่ไป อย่านะ อย่าตกไปพร้อมกันนะ เอาแล้ว เอ้ยไม่นะ พี่นิวไม่อยากกดหยุดอะถ้ากดหยุดกลัวมันตกรางนะคะ ตอนนี้เราก็จี้ท้ายเพื่อนไปแล้วนะทำไมรถรางเพื่อนช้ากว่าของเราอะนี่ใกล้แล้วทุกคน ไม่นะ อย่าเพิ่งร่วงนะเพื่อนนะ เราต้องไปด้วยกันนะ ไปไหนไปกันเนาะ ถึงรางตรงแล้วถึงรางตรงแล้วไปเลย นี่ค่ะ มาแล้วนะมาพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่นิวก็จี้ท้ายมาเลย อ้าว ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในปากของคุณแม่ขายาว เราก็มาลุ้นกันเลยนะคะว่ายังไง เอ๊ะเดี๋ยวนะ ดูหน้าตาคุณแม่ขายาวนะคะ เหมือนกับว่าด้านหน้านั้นคืออะไร อุ้ย อุ้ย คืออะไร ถึงแล้วอะเอ้า ยังไงเนี่ยทุกคน ถึงแล้ว แล้วคืออะไร เราต้องเข้าไปเหรอ คือยังไง เอ้า เดี๋ยวนะ รถรางเราหายไปแล้วนะคะ เอ้า ร่วง เอ้า แล้วเพื่อนเราก็ร่วงตามมานะคะเนี่ย อย่าบอกนะเพื่อนว่าเพื่อนจะไปนั่งใหม่อ่ะ ไม่เอาและเด้อ ใช้เวลานานมากเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรายังไม่ทันรู้เลยว่าเส้นชัยได้อะไรเนี่ย อ่ะโอเคทุกคน เป็นอันว่าขอจบแบบนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราขึ้นไปถึงตัวคุณแม่ขายาวได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เนื่องจากพอเราเข้าไปในปากคุณแม่ขายาว เราก็ร่วงเลย ถ้าเกิดใครชอบเล่นแมปรถรางนะคะ แนะนำเลยนะ สนุกมากเลยทีเดียวนะ ก็มาเล่นกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ รู้สึกว่างอน งอนคุณแม่ขายาว ที่ทำให้เราร่วงลงมา ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บและตอนนี้ก็เหลือเราคนเดียวในแมปนะคะ อืม ยังไงดีเนี่ย จะนั่งอีกเหรอ ยังจะนั่งอีกเหรอทุกคน จะบอกว่าคุณแม่ขายาวทำเราเจ็บมากๆเลยนะคะ พอไปถึงแล้วทำเราร่วงเฉยเลย คุณแม่ขายาว งอนบอกเลยว่างอนคุณแม่ขายาวชิ
So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching in.